และข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่ 5 นะคะ โจทย์นะคะก็จะบอกว่ากำหนดให้นะคะ 6 นะคะ คูณกับวงเล็บเปิดนะคะ x บวก 3y บวก 2 วงเล็บปิดนะคะ ลบนะคะกับวงเล็บเปิด 4x บวก 19y วงเล็บปิดเท่ากับ 26 เนาะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมการที่ 1 นะคะ แต่ว่าเรานะคะก็จะต้องคูณกระจายเข้าไปก่อนนะคะ อีกวงเล็บหนึ่งนะคะก็จะเป็น 8x บวก 15 15y ลบ 15 นะคะ ลบกับ 4 นะคะ คูณกับ x บวก 3y เท่ากับ 23 เนาะ โจทย์นะคะถามว่าค่าของ 2x บวก y นะคะ เท่ากับข้อใดต่อไปนี้เนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องมาคูณกระจายเข้าไปก่อนเนาะ ในสมการแรกนะคะตัวนี้นะคะเจ้าตัวนี้เนาะพอคูณกระจายเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็น จะได้นะคะ จะได้เป็นนะคะ 6x นะคะ บวกนะคะ 18y เนาะ บวก 12 นะคะให้วงเล็บหนึ่งเนาะก็จะเป็นลบ 4x ก็นะคะ ลบคูณบวกก็จะได้ลบเนาะมันก็จะเป็นลบ 19y นะคะ เท่ากับ 26 เนาะ แล้วนะคะก็จะมาดูนะว่าอะไรที่มันเป็นตัวแปรเหมือนกันสามารถลบกันได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น 6x ลบ 4x เนาะ มันก็จะเหลือเท่ากับ 2x นะคะ อันนี้นะคะจะมาดูค่า y นะคะ ก็คือ 18 18y นะคะ ลบ 19y เนาะ มันก็จะติดลบนะคะเป็นเหลือเป็นลบ x เนาะ แล้วนะคะจะมาดูในฝั่งนี้นะคะ ในฝั่งนี้นะคะก็จะมี 26 อยู่แล้วเนาะนะคะ เราจะย้ายนะคะ 12 มานะคะ มันก็จะกลายเป็น 26 ลบ 12 นะคะ มันก็จะเหลือเท่ากับ 14 นะคะ ก็จะเป็นในสมการที่ 1 เนาะ ต่อไปนะคะในวงเล็บนี้นะคะ วงเล็บนี้นะคะ ก็จะได้นะคะ จะได้เป็น ก็จะเป็นนะคะ 8x นะคะ บวก 15y เนาะ ลบ 15 นะคะ ลบกับ 4x เนาะ ลบกับ 12 นะคะ 12y เท่ากับ 23 เหมือนเดิมค่ะ เรานะคะก็จะมาดูนะ อะไรที่มันมีตัวแปรเหมือนกันนะคะ อันไหนที่ติดตัวแปร x นะคะ เราก็สามารถจับมันมาบวกมาลบกันได้เลยเนาะ อันนี้นะคะ 8x นะคะ ลบ 4x ก็จะเหลือ 4x นะคะ 4x นะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะจะมาดูค่า y นะคะ 15y ลบ 15y นะคะ ลบ 12y นะคะ ก็จะเหลือเป็นบวก 3y นะคะ ทางฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะจะมี 23 อยู่แล้วนะคะ แล้วนะคะก็เลยจะย้ายนะคะ ลบ 15 นะคะมานะคะ ก็จะกลายเป็น 23 นะคะ บวก 15 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 38 นะคะ จะเป็นในสมการที่ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะจะนำนะคะ สมการที่ 1 นะคะ คูณกับ 2 นะ เราก็จะเอานะคะ สมการที่ 1 นะคะ ไปคูณกับ 2 นะ มันก็จะได้เป็น 4x นะคะ ลบ 2y เท่ากับ 28 จะเกิดสมการใหม่เนาะ มันก็จะกลายเป็นสมการที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะจะนำสมการที่ 2 นะคะ ลบกับสมการที่ 3 นะคะ เรามาลบกันนะ มันก็จะได้นะคะ ก็คือ 4x ลบ 4x ก็จะหายไปเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น 3y นะคะ ลบกับลบ 2y นะคะ ลบคูณลบจะเป็นบวกเนาะ มันก็จะกลายเป็น 5y นะคะ เท่ากับอันนี้เนาะ 38 ลบ28 นะคะ ก็จะเหลือ 10 y ของเรานะคะ ก็จะเหลือ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะจะมาแทนค่าเนาะ แทนนะคะ y นะคะ เท่ากับ 2 นะคะ ในสมการที่ 1 นะคะ ก็จะได้เป็น สมการที่ 1 ของเราคืออันนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 2x นะคะ ลบกับ y ของเราก็คือ 2 เนาะ เท่ากับ 14 นะคะ ต่อไปนะคะเรานะคะก็จะเขียนได้แบบนี้ค่ะ เราจะย้ายนะคะ2ลบ2นะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มันก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ จากลบ2นะคะ ย้ายมาก็จะเป็นบวก2เนาะ 2x นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 2x นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 16 เนาะ x ของเรานะคะ ก็จะคือ 8 เนาะ ยังไม่จบนะคะ โจทย์นะคะเขาถามว่าค่าของ 2x บวก y เท่ากับเท่าไหร่เนาะ เราจะมาคิดนะคะ 2x บวก y นะคะ เรานะคะก็จะมาคิดนะคะเป็น 2 นะคะ 2 นะคะ x ของเรานะคะก็คือ 8 เนาะ บวกกับ y y ของเราก็คือ 2 นะคะ ก็จะกลายเป็น 16 บวก 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 18 เนาะ ก็คือ 2x บวก y นะคะ เท่ากับ 18 นะคะ เรานะคะก็จะมาตอบในข้อนี้กันนะคะ